เราจะต้องแบบเหมือนทำผิวของเราอะให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะเราไม่มีเวลาที่เราจะแบบมา make up อะไม่มีเวลาคือมันไม่มีเวลาจริงๆนะคะแบบบางทีแบบลูกตื่นแล้วมันก็ต้องลุย
ไปเลย
ต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ห้าปีแล้วค่ะอวยพรให้กับเซวาหน่อย
ค่ะก็เอ่อยินดีกับเซวายชลชรัมด้วยนะคะทั้งพี่ปุ๊กแล้วก็พี่วุ้นเส้นนะคะก็
เรื่องอะไรก่อน เรื่องคุณแม่ อัปเดตลูก
เอ่อจริงๆเคยได้ลองแบบเซวายชลชรัมเนี่ยตั้งแต่แบบ
อัปเดตลูกมัน
อ๋อตั้งแต่เราได้ลองเซวาตั้งแต่แบบตอนที่พี่วุ้นเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าพัฒนาสูตรอะไรเงี้ยพี่วุ้นก็มีแบบมาเล่าให้มิวฟังจนตอนเนี้ยห้าปีแล้วอ่ะเร็วมากๆเลยค่ะก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็เออจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ
ห้านาที
เขาเรียกว่าอะไรเป็นอยากจะเป็นแบบเป็นแรงส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เซวาเติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ไปด้วยกัน
พูดลูกถึงลูกสาวตอนนี้แบบกำลังหน้าฟัดเลยค่ะน้องมาริน
อ่ะ กำลังน่าฟัง
ใช่ค่ะก็ขวบหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้เร็วมาก
ใกล้ละตอนนี้สิบเอ็ดเดือนค่ะจะขวบ
เออ
เออ
หนึ่งแล้วก็ โตเร็วมากๆเลยอ่ะแบบ
เออ
อุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ
แต่ยังรู้สึกใช่ไหมว่าโตเร็ว
ใช่มันรู้สึกว่าโตเร็วมากๆเลยแบบยังจำวันคลอดเขาได้อยู่เลยอะค่ะก็
เออ เห็นดูวิ่งวิ่งแบบวิ่งวิ่งเร็วมากแล้ว
เขาเดินเดินได้แล้วค่ะแล้วก็คือแบบแทบจะวิ่งแล้วอะตอนเนี้ย
เริ่มเรียก แบบ
เรียกเรียกมามาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มพูดได้อะไรได้ไหมคะ
เขาก็มีเรียกแม่นะมันก็ไม่รู้ว่ามันคือแม่จริงๆหรือเปล่าแต่เราก็แบบถือว่าเป็นแม่ไปแล้ว
ใช่หรือเปล่า
แม่ไปแล้ว
มันชื่นใจไหมคำแรกที่เขา
เออเออไม่เรียก
คำแรกที่เรียก
เรียกเรา
เรา
เรียกแม่
แบบนั้น
ชื่นใจ
อืม
คือเราไม่รู้หรอกว่าเขาคือ จะพูด
ความหมายนั้นหรือเปล่า
ความหมายนั้นหรือเปล่าแต่ว่าคือเราได้ยินคำ
ตีความไปเลย
อะไรใช่คือแค่เขาออกเสียงอะไรมาเราก็แบบชื่นใจคือมันเหมือนแบบเรารู้สึก
อืม
เราดีใจทุก
มันเคยถามไหมล่ะ
ทุกทุก
อืม
พัฒนาการของเขาเลยค่ะตั้งแต่แบบนั่งได้คลานได้เดินได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมแต่หลายคนมองว่าการเลี้ยงลูกของเราค่อนข้างสมบุกสมบันคือลุยกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
ก็เอาให้มันธรรมชาติที่สุดอะค่ะ
เออ
อืม
คือเราเราตั้ง
<laughs> จะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
คือเราแบบเลี้ยงให้น้องแบบว่าได้ใช้ชีวิตแบบจริงๆเลยใช่ไหมเต็มที่
ใช่ก็อยากจะให้แบบได้ลองใช้ชีวิตนะคะแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไร ใช้ชีวิตธรรมดาได้ใช้ชีวิตแบบสูงขึ้นมาหน่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เขาได้ได้เรียนเรียนรู้หลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม อืมแล้วเป็นไงบ้างชีวิตความเป็นพ่อเป็นแม่มัน hardcore แค่ไหนคะการเลี้ยงลูก
เออก็ช่วงแรกก็พอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> สุด
กว่าจะปรับตัวได้เนี่ย
เออ
คือมันแบบตอนช่วงแรกเราจะต้องเหมือนตื่นทุกแบบสองสามชั่วโมงค่ะตื่นตามเขาแล้วก็แบบมีการแบบเออมาปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ยตามแบบวิถีชีวิตแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ได้นอนเยอะขึ้นหรือยังคะ
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้เขาก็แบบนอนยาวแล้วอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
แต่เหมือนน้องโตขึ้นก็จะต้องมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเตรียมศึกษาอะไรไว้บ้างไหมครับ
ยก็ ก็
เออ
ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปกับเขาค่ะ
เออ
จริงเพราะว่าบางทีอ่ะตำรามันมันแบบนี้แต่ว่าแบบลูกเราไม่ได้เหมือนในตำราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปกับเขา
อย่างกิจกรรมสามีกับกิจกรรมเราแตกต่างกันมากในการพาลูกออกไปทำอย่างเงี้ย
การเลี้ยงพาลูกออกไป
สามีชอบแกล้งลูกอ่ะ คืออย่างอย่างมิวอย่างเงี้ยก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูลูกมากกว่าเพราะอยู่บ้านใช่ไหมคะสามีทำงานก็จะเป็นคนแบบพาเขาออกไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยส่วนสามีก็จะคอยมาช่วยในวันแบบเสาร์อาทิตย์
โอเค
อ่า
จะพาเขาไปเดินเล่นพาไปสวนสัตว์พาไปแบบทานข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันสุขสันต์งี้ happy กับการมีลูกเลยมะ
happy นะคือมีความสุขมากๆเลยค่ะ
มีต่อไหม
ตอนนี้คนที่
มีต่อ
แน่นอน
สอง
ไหม
อ่ะ
รอเลยไหมคะ
คนที่สองไหม
คนที่สองคิดว่าจะมีสองคนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็อาจจะแบบเว้นอีกสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้เวลากับคนนี้
อ่า
มาลิ
มากๆคือมันแบบ
อืม
มันมีความสุขมากเลยอะแค่แบบนั่งมองเขาเหมือนเหมือนนั่งดูแพนด้าอย่างเงี้ยคือ
เออ
<laughs> คือมันแบบสามารถมองได้แบบตลอดเวลา
แต่อย่างบางคนจะ
ไม่เบื่อเลย
คือ
บอกว่าเหนื่อยแต่สำหรับเราดู happy กับการเลี้ยงลูกอยู่กับลูก
เหนื่อยไหมมันเหนื่อยมากๆเลยนะคะมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะแต่ว่า ความเหนื่อยนั้นมันแบบมันมีความสุขอะ
อืมณวันนี้แม่เราโล่งใจมาเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราค่อนข้างที่แบบ เออเออ
เรื่องเรื่องความเป็นแม่ไม้แบบว่า
เออกลัวกลัวจะแบบเลี้ยงเออนู่นนี่แล้ววันนี้เขาภูมิใจกับเราแค่ไหน
เออ อยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าน่าจะภูมิใจนะ <laughs> เขาก็ไม่ได้แบบมาพูดว่าแบบอุ้ยภูมิใจอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ก็เขาก็น่าจะน่าจะภูมิใจอะไรเงี้ยสามีเขาก็แบบเขาก็เขาก็แบบภูมิใจอะว่าเราก็สามารถแบบ ดูแลลูกได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าน่าจะเกินคาดของคุณแม่
เงินครับ
ก็เกินคาดของสามีด้วยมั้ง
คนคนที่สองอยากได้เป็นผู้ชายกันบ้างไหมครับ
หรือคุณพ่อก็อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ก็ คุณพ่อเนี่ยยังติดใจลูกสาวอยู่นะคะ
อ่า
อ๋อ
ใช่แต่ว่ามิวอะก็แอบคิดว่า ไหนๆเราแบบมีลูกแล้วอะถ้าได้ลิ้มรสของทั้งสองเพศเลยก็
ผู้หญิงเออ เออ
ก็น่าจะดีแต่ว่าจริงๆเราก็ได้หมดได้หมด
เออ
จะเลือกจะเลือกเพศไปเลยไหมหมายถึงว่าใช้วิธีวิทยาศาสตร์ไปเลยไหมหรือยังไง
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องต้องลองดูอีกทีค่ะ
อืม
ยังไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเพศขนาดนั้น
แบบขนาดนั้นก็คือรอให้มารินเข้าโรงเรียนอะไรไปก่อนปะ
อืม
คิดว่านะคะ
อืม
อยากจะให้เวลาเขามากๆเพราะช่วงเนี้ยเขาแบบไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลยอ่ะมันต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออเออ อ่าอย่างที่
น่าจะต้องให้เวลากับเขาไปเยอะ
ถามถึงเรื่องเพื่อนสนิทหน่อย
แต่เรื่องเพื่อนสาว
เพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนสนิท
คุณเต้ยค่ะ
เต้ยตอนนี้ควรโฟกัสว่าผู้ชายของเต้ยที่ไปเดนมาร์ก
กินเลย
จะเปิดตัวไหมหรือยังไง
ด้วย เพื่อนรู้หรือยังว่าใคร
ๆนั่นน่ะสิ
เรียกว่าชาวเน็ตเปิดวาร์ปให้แล้วแต่ว่าเรา
เปิดแล้วเหรอ
เปิดกับเราหรือยัง
จริงๆเพื่อนเขาแจ้งให้เราทราบหรือยัง
เพื่อนแจ้งให้ทราบแล้วค่ะ
เคยเคยเจอไหมคะ
<laughs>
พามาแนะนำหรือยัง
เคยเจอด้วยกัน
ยังเลยบอกอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะพามาเนี่ย
อ่า
เออ
เออ
ก็ยังไม่พามาสักที
จริงๆมีมีคอมเมนต์ยังไงไหมคะ
มีโอกาสได้คุยไหมคะทางโทรศัพท์หรืออะไร
ยัง
หมายถึงว่ากับ
ฝ่าย
กับกับ
กับ
ชาย
กับฝ่ายชาย
ฝ่ายชายเหรอคะยังเลยค่ะยังไม่เคย
เออ
แต่เห็นแต่เห็นรูปเห็นอะไรบ้างแล้วเนาะ
ได้คุยเลย เห็นบ้างแล้ว
โอเค
ผ่านผ่านไหมคะในฐานะเพื่อนให้ผ่านไหม
โอ้ยก็ต้องแล้วแต่เขาเราเราไม่สามารถบอกได้เพราะว่ายังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ
เออ
เออ moment ที่เขามาบอกเพื่อนเขาบอกอะไรบ้าง
ก็ต้องแล้วแต่ มันก็แบบเขาคงไม่ได้อยากจะบอกหรอกแต่ว่าไอ้พวกเพื่อนเนี่ย
รู้เอง
เพื่อนจี้
แหละมันก็แบบถามจ้าอะไรอย่างเงี้ย
หลุดหลุดใช่ไหม
เขาก็เลยเขาก็คงจำใจบอกอะไม่รู้
เออ
เออ
จำใจบอกบอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถามกันจ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูสดใสขึ้นไหมคะแบบว่าเขาแบบก็แบบโสดมานานอะไรอย่างเงี้ยเขา
เออ
อะไรนะคะ
ดูสดใสขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูสดใสขึ้นไหม
อ๋อก็ดูสดใสขึ้นนะคะมันก็
อืม
พอมีแฟนก็น่าจะแบบมีชีวิตชีวาเอ้ยไม่ใช่แฟนนะพูดผิด ตายแล้วไม่ได้แฟนนะพูดผิดเองจริง
คนคุย
เออ
มีคนคุยอ่ะก็น่าจะแบบมีชีวิตชีวามากกว่าที่มันเป็น
เออ
เออ
โสดมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
คนเดียวเพราะว่าเหมือนไปไหนก็จะเป็นเต้ยคนเดียวที่ยังโสดก่อนหน้า
ได้งี้เอ้ย
จะได้ครบคู่แล้วนี่นะคะ
นี้ เออ
ใช่ ใช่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 
อันนี้ก็คือไม่ต้องซูมที่กระจกแล้วไม่ต้องซูมที่ช้อนแล้ว
ก็รอคุณเต้ย
จริง
คือแสดงว่าที่ผ่านมาที่แบบไปกินข้าวกันนะก็คือยังเต้ยยัง
เปิดเลยละกัน
ๆอืม
ไม่ได้พาผู้ชายไปให้รู้นะ
ยังไม่เคยพามาเราไม่ได้แอบนะไม่ได้แบบว่าแอบอะไรอย่างนี้คือเขายังไม่ได้พามา
เอ อ
แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าโปรไฟล์เขาเป็นใคร
เขาน่าจะยังไม่พร้อม
รู้จักแต่มิวรู้จักเขาอยู่แล้วปะ
เป็นคนในวงการใช่ไหมหรือว่า
รู้รู้ว่าคือ
เป็นใครยังไง
คนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
เออ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเคยได้เจอ
มาแล้ว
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 อ่า
แวบๆแต่ไม่เคยได้คุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆมีนัดทานข้าวไหมเพราะว่าแก๊งเราจะต้องมีการทานข้าวแล้วก็มีการแบบว่า
แนะนำกัน
แนะนำกัน
เปิดเป็นธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ธรรมเนียม
นัด นัดนัดหรือยังนัดเจอยัง
ขนาดนั้นเป็นธรรมเนียมเลยเหรอ ก็ คือช่วงเนี้ยเต้ยเขายุ่งจริงๆเราก็มีนัดกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่าเต้ยเขายุ่งเขาก็เลยแบบยังไม่ได้มาล่าสุดก็คืออันนั้นแหละที่เขายังแบบยังไม่ได้พามาเปิดตัวนั่นแหละค่ะ
โอเค
โอเค
นั่นแหละ
อ่า
อ่า
สงสารมิว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อินเสิร์ต
อ่ะมิวหลุด
มิวมิ
ก่อน
ไปแล้วนะ
วมิวถอยหน่อยลูก
ทุก ทุกคนโดนแต้วก็โดน
เต้ยเต้ยเต้ยแค
อะไรอ
ไม่เจอเต้ย
ปแล้วนะ
เต้ยคงแบบ
บอกให้มิวถอย
พี่มิวพี่มิวถอยหลังเลยลูก
พี่มิวถอยหลังหน่อย